สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการแข่งขันควิดดิชฉบับหนังสือ ว่าในแต่ละปีเนี่ยมีการแข่งขันทั้งหมดกี่แมตช์ มีบ้านไหนพบบ้านไหนบ้าง ผลการแข่งขันเป็นอย่างไร มาฟังกันค่ะ โดยในแต่ละปีจะมีการแข่งขันทั้งหมด 6 แมตช์ต่อฤดูกาล โดยเริ่มต้นที่กริฟฟินดอร์พบสลิธีริน ฮัฟเฟิลพัฟพบเรเวนคลอ เรเวนคลอพบสลิธีริน กริฟฟินดอร์พบฮัฟเฟิลพัฟ ฮัฟเฟิลพัฟพบสลิธีริน และกริฟฟินดอร์พบเรเวนคลอเป็นแมตช์สุดท้าย การแข่งขันควิดดิชของฮอกวอตส์มักเริ่มต้นฤดูกาลประจำปีในเดือนพฤศจิกายนและจบในช่วงเดือนพฤษภาคม โดยผลการแข่งขันภาคแรกที่มีกล่าวในหนังสือ นัดแรกมาดามฮูดเป็นกรรมการ กริฟฟินดอร์พบสลิธีริน โดยกริฟฟินดอร์ชนะไป 170 คะแนนต่อ 60 คะแนน นัดต่อมากริฟฟินดอร์พบฮัฟเฟิลพัฟ โดยมีสเนปมาเป็นกรรมการ จบเกมภายใน 5 นาทีโดยที่แฮร์รี่สามารถจับลูกสนิชได้ กริฟฟินดอร์จึงชนะไป ส่วนนัดสุดท้ายกริฟฟินดอร์พบเรเวนคลอ โดยนัดนี้แฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ได้ลงแข่งในนัดนี้เนื่องจากนอนสลบอยู่ในห้องพยาบาลจากเหตุการณ์ป้องกันศิลาอาถรรพ์ เรเวนคลอจึงคว้าชัยชนะไป เมื่อมีการแข่งขันจบจึงนับว่าการแข่งขันครบ 6 แมตช์แต่ไม่ได้ระบุแน่ชัดว่าเรเวนคลอหรือสลิธีรินที่เป็นฝ่ายชนะ โดยในวันนี้เราจะมาเล่าเหตุการณ์แข่งขันควิดดิชฉบับเต็มตามหนังสือเล่มแรก นัดแรกที่กริฟฟินดอร์พบสลิธีรินให้ฟังกันค่ะ นัดที่ 1 กริฟฟินดอร์พบสลิธีริน โดยมีมาดามฮูดเป็นกรรมการ เอาล่ะ ฉันต้องการให้การแข่งขันนี้เล่นกันอย่างขาวสะอาดนะทุกคน เธอพูดขึ้นเมื่อผู้เล่นทุกคนมายืนรอบๆเธอ แฮร์รี่สังเกตดูเหมือนว่าเธอจะเจาะจงพูดไปทางกัปตันทีมสลิธีรินที่ชื่อมาคัสฟินช์ซึ่งเป็นนักเรียนปีที่ 6 แฮร์รี่คิดว่าฟินช์คล้ายจะมีสายเลือดปีศาจโทรอยู่ในตัว แฮร์รี่ชำเลืองมองด้วยหางตา เห็นแผ่นป้ายผ้าลอยสูงคำที่เขียนว่าแฮร์รี่สิงสนาม ทอแสงอยู่เหนือกลุ่มคน หัวใจของเขาเต้นแรงและรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น ขึ้นไม้กวาดได้ แฮร์รี่ปีนขึ้นคร่อมไม้กวาดนิมบัส 2000 ของเขา มาดามฮูดเป่านกหวีดเสียงสนั่น ไม้กวาด15 ด้ามลอยสูงขึ้น สูงขึ้นไปในอากาศ เกมเริ่มขึ้นแล้ว และแองเจลีนา จอห์นสันจากกริฟฟินดอร์ก็คว้าลูกควัฟเฟิลได้ เธอเป็นเชสเซอร์หญิงที่ยอดเยี่ยมมากทีเดียว แล้วก็มีเสน่ห์เสียด้วย จอร์แดน ขอโทษฮะอาจารย์ ลีจอร์แดนเพื่อนของฝาแฝดบิลลี่ เป็นผู้บรรยายการแข่งขันครั้งนี้ โดยมีศาสตราจารย์มักกอนนากัลคอยควบคุมอย่างใกล้ชิด แล้วเธอก็แล่นฉิวไป ส่งลูกต่อให้อาริเซีย สปินเน็ต นี่เป็นผู้เล่นอีกคนที่โอลิเวอร์ วูดค้นพบ เมื่อปีก่อนยังเป็นแค่ตัวสำรอง ลูกส่งกลับมาให้จอห์นสันและโอ้ สลิธีรินได้ลูกควอฟเฟิลไปแล้ว กัปตันทีมสลิธีริน มาคัส ฟินช์คว้าลูกควอฟเฟิลได้แล้วพุ่งฉิวไป ฟินช์บินเหมือนนกอินทรีทะยานสู่ฟ้า เขากำลังจะทำแต้ม แต่วูดผู้รักษาประตูของทีมกริฟฟินดอร์หยุดเขาเอาไว้ได้อย่างสวยงาม กริฟฟินดอร์เป็นฝ่ายได้ลูกควอฟเฟิล เชสเซอร์ของทีมกริฟฟินดอร์ แคทตี้ เบล อยู่ตรงนั้น พุ่งลงมาแถวๆฟินช์อย่างเหมาะเจาะ ทะยานขึ้นไปและ โอ๊ย คงเจ็บน่าดูถูกลูกบลัดเจอร์ฟาดเอาที่ท้ายทอย สลิธีรินได้ลูกควอฟเฟิล เอเดรียน พุซซี่เล่นความเร็วไปที่เสาประตู แต่ถูกลูกบลัดเจอร์ลูกที่สองขวางไว้ เฟรดหรือจอร์จ วีสลีย์ บอกไม่ถูกว่าคนไหนเป็นคนตีลูกบลัดเจอร์ไปทางเอเดรียน นับว่าบีเตอร์ของกริฟฟินดอร์เล่นได้ดีมาก จอห์นสันได้ลูกควอฟเฟิลกลับมาอีก สนามข้างหน้าโล่ง และไปแล้วครับ เธอเหินไปเลย หลบบลัดเจอร์ที่พุ่งมาเต็มแรง ประตูอยู่ข้างหน้าแล้ว ไปเลย ไปเดี๋ยวนี้เลย แองเจลิน่าผู้รักษาประตูบีสลีย์พุ่งดิ่งลงมาแต่พลาด กริฟฟินดอร์ได้แต้มแล้ว พวกกริฟฟินดอร์ส่งเสียงเชียร์ดังสนั่นไปทั้งสนามที่เย็นยะเยือก มีเสียงโห่ปนครางมาจากฝ่ายสลิธีริน พวกที่อยู่ข้างบนน่ะ ขยับกันหน่อยสิ แฮกริด รอนและเฮอร์ไมโอนี่เบียดกันเพื่อขยับให้แฮกริดได้มีที่นั่งด้วย เมื่อกี้ดูอยู่ที่กระท่อม แฮกริดบอก ตบกล้องส่องทางไกลยักษ์ที่ห้อยอยู่รอบคอ แต่มันไม่เหมือนดูบนนี้ ยังไม่เห็นสนิชเลยนะ ฮึ่อ รอนตอบ แฮร์รี่ยังไม่ต้องทำอะไรมากฮะ อยู่ให้พ้นอันตรายล่ะดีแล้ว แต่นั่นอะไรล่ะ แฮกริดยกกล้องส่องทางไกลขึ้นมอง จ้องไปทางท้องฟ้าที่มีจุดจุดหนึ่งปรากฏอยู่ แฮร์รี่นั่นเอง แฮร์รี่บินล่อนอยู่เหนือสนามแข่ง เขาลอยสูงเหนือพวกคนดูทั้งหลาย พลางหยีตาเพ่งมองหาลูกสนิช นี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนการเล่นของเขาและวูด อยู่ไกลๆให้พ้นคนอื่นจนกว่านายจะเห็นสนิช วูดสั่ง เราไม่ต้องการให้นายถูกเก็บก่อนเวลาอันควร เมื่อแองเจลิน่าทำแต้มได้ แฮร์รี่บินผาดโผนเป็นรูปห่วงสองห่วงกลางอากาศเพื่อปลดปล่อยอารมณ์ ตอนนี้เขากลับมาจ้องมองหาสนิช ครั้งหนึ่งเขาเห็นประกายสีทอง แต่ก็เป็นแค่แสงสะท้อนจากนาฬิกาข้อมือของฝาแฝดวีสลีย์คนใดคนหนึ่ง และอีกครั้งลูกบลัดเจอร์ตัดสินใจพุ่งเข้ามาทางเขาเหมือนลูกกระสุนปืนใหญ่ แต่แฮร์รี่หลบทัน และเฟรด วีสลีย์ก็จัดการไล่มันไป เรียบร้อยดีนะแฮร์รี่ เฟร็ดมีเวลาหันมาตะโกนถาม ระหว่างที่ตีลูกบลัดเจอร์อย่างแรงไปทางมาคัส ฟินช์ สลิธีรินได้ลูก ลีจอร์แดนกำลังพากย์ เชสเซอร์ พุซซี่ก้มตัวหลบบลัดเจอร์สองลูก หลบวีสลีย์สองพี่น้องน่ะ และเชสเซอร์เบล แล้วพุ่งจี๋ไปทาง อ้าว เดี๋ยว นั่นสนิชใช่ไหม เสียงพึมพำดังไปทั่วในหมู่ผู้ชม ขณะที่แอเดรียน พุซซี่ทิ้งลูกควอฟเฟิล เพราะมัวแต่เหลียวไปมองลูกสนิชสีทองที่พุ่งผ่านหูซ้ายของเขาไป แฮร์รี่เห็นสนิชแล้ว เขาพุ่งดิ่งตามสายสีทองนั่นอย่างเร่งรีบสุดขีดด้วยความตื่นเต้น เทอเรนซ์ ฮิกส์ ผู้เล่นในตำแหน่งซีเกอร์ของทีมสลิธีรินก็เห็นลูกสนิชเช่นกัน ทั้งสองพุ่งถลาคู่คี่กันลงมา มุ่งตรงไปที่ลูกสนิช เชสเซอร์ทุกคนดูเหมือนจะลืมกันไปว่าต้องทำอะไร มัวแต่ลอยตาค้างอยู่กลางอากาศ สายตาจ้องมองดูซีเกอร์ทั้งคู่ แฮร์รี่เร็วกว่าฮิกส์ เขาเห็นลูกบอลเล็กๆที่มีกระพือปีกไหวบินพุ่งขึ้นมาอยู่ตรงหน้า เขาเร่งความเร็วขึ้นอีก โครม ตามมาด้วยเสียงโห่ร้องด้วยความโกรธจากฝ่ายกริฟฟินดอร์ข้างล่าง เพราะมาคัส ฟินช์พุ่งเข้าขวางแฮร์รี่อย่างจงใจ ไม้กวาดของแฮร์รี่หมุนติ้ว แฮร์รี่เกาะไม้กวาดไว้แน่นเพื่อรักษาชีวิตรอด ฟาวล์ กริฟฟินดอร์ร้อง มาดามฮูดตรงเข้าไปต่อว่าฟินช์อย่างเกรี้ยวกราด แล้วตัดสินให้กริฟฟินดอร์ได้ยิงลูกโทษ แต่แน่นอนว่าท่ามกลางความสับสนอลหม่าน ลูกสนิชได้หายไปจากสายตาแล้ว ที่อัฒจันทร์เบื้องล่าง ดีนโทมัสตะโกนว่า ไล่ออกเลย กรรมการ ให้ใบแดงสิ นี่ไม่ใช่ฟุตบอลนะดีน รอนเตือนความทรงจำ ในควิดดิชไม่มีการไล่ออก แล้วใบแดงน่ะอะไรหรือ แต่แฮกริดเห็นด้วยกับดีน น่าจะเปลี่ยนกฎได้แล้ว ฟินช์เกือบทำแฮร์รี่ตกลงมา ลีจอร์แดนเองก็ยากจะควบคุมตัวเองไม่ให้ลำเอียงได้ หลังจากการโกงที่สกปรกอย่างเห็นชัดๆ จอร์แดน ศาสตราจารย์มักกอนนากัลทำเสียงดุๆ ผมหมายความว่า หลังจากการทำผิดกติกาที่เปิดเผยและน่าทุเรศยิ่ง จอร์แดน ฉันขอเตือนเธอ ครับครับ ฟินช์เกือบฆ่าซีเกอร์ของทีมกริฟฟินดอร์ ซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นได้กับทุกๆคน ผมแน่ใจ ฝ่ายกริฟฟินดอร์ได้ลูกโทษ สปิเนตเป็นคนขว้างลูกเข้าประตูได้ ไม่มีปัญหาแล้วก็เล่นกันต่อไป กริฟฟินดอร์เป็นฝ่ายได้ลูก เมื่อแฮร์รี่กำลังก้มตัวหลบลูกบลัดเจอร์อีกลูกที่หมุนควงสว่างอย่างน่าหวาดเสียวผ่านหัวเขาไป ไม้กวาดของเขาเกิดเอียงวูบขึ้นอย่างน่ากลัว ฉับพลันทันทีในเสี้ยววินาทีหนึ่ง แฮร์รี่คิดว่าเขากำลังจะร่วงลงไปแล้ว เขาจับไม้กวาดไว้แน่นด้วยมือและเข่าทั้งสองข้าง แฮร์รี่ไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้มาก่อน มันเกิดขึ้นอีกครั้งราวกับว่าไม้กวาดพยายามจะสลัดเขาทิ้ง แต่นิมบัส 2000 จะไม่ตัดสินใจสลัดคนที่ขี่ทิ้งขึ้นมาได้ทันทีทันใดอย่างนี้ แฮร์รี่พยายามหมุนกลับไปทางเสาประตูของกริฟฟินดอร์ เขาคิดจะขอให้วูดตะโกนขอเวลานอก แล้วเขาก็รู้สึกได้ชัดว่าไม้กวาดไม่ยอมอยู่ใต้การควบคุมของเขาเลย เขาทำให้มันเลี้ยวไม่ได้ เขาบังคับทิศทางมันไม่ได้เลย ไม้กวาดพุ่งฉวัดเฉวียนไปในอากาศ แล้วประเดี๋ยวประเดี๋ยวก็สะบัดกวัดแกว่งอย่างรุนแรงเกือบทำให้เขาหล่น ลียังคงพากย์การแข่งขันต่อไป สลิธีรินเป็นฝ่ายครองลูก ฟลินต์ได้ลูกควอฟเฟิลผ่านสปิเน็ต แล้วก็ผ่านเบล ถูกลูกบลัดเจอร์พุ่งใส่หน้าเข้าเต็มแรง ขอให้จมูกหักซะเลย แค่พูดตลกๆเล่นเท่านั้นครับอาจารย์ สลิธีรินได้คะแนน โอ้ ไม่น่าเลย พวกบ้านสลิธีรินส่งเสียงโห่ร้องดีใจ ท่าทางจะไม่มีใครสังเกตเห็นว่าไม้กวาดของแฮร์รี่มีอาการแปลกประหลาด มันพาแฮร์รี่ลอยสูงขึ้นไปอย่างช้าๆ ห่างออกไปจากผู้เล่นทั้งหลาย ทั้งดีดทั้งเด้งเหมือนม้าพยศไปตลอดทาง แฮร์รี่คิดจะทำอะไรของเขาน่ะ แฮกริดพึมพำจ้องมองผ่านกล้องส่องทางไกล นี่ถ้าไม่รู้เรื่องอะไรก็ต้องคิดว่าเขาควบคุมไม้กวาดไม่ได้แน่ๆเลย แต่เขาไม่น่า ทันใดนั้นคนดูพากันชี้มือไปทางแฮร์รี่กันทั้งอัฒจันทร์ ไม้กวาดของเขาเริ่มกลิ้งตัวไม่หยุด แฮร์รี่ทำได้แค่เกาะประคองตัวให้อยู่บนไม้เท่านั้น แล้วคนดูทั้งหมดก็พากันกลั้นหายใจ ไม้กวาดของแฮร์รี่สะบัดอย่างแรง จนเขากระเด็นห้อยต่องแต่ง เกาะไม้กวาดไว้ได้ด้วยมือเพียงมือเดียว มีอะไรเกิดขึ้นกับไม้กวาดของเขาไหมนะ ตอนฟลินต์สกัดเขาน่ะ เซมัสกระซิบถาม ไม่น่าเป็นไปได้ แฮกริดตอบเสียงสั่น ไม่มีอะไรจะจัดการกับไม้กวาดได้นอกจากเวทมนตร์มืดเท่านั้น ไม่มีเด็กคนไหนเสกคาถาใส่นิมบัส 2000 ได้หรอก พอได้ยินดังนั้น เฮอร์ไมโอนี่ก็คว้ากล้องส่องทางไกลของแฮกริด แต่แทนที่จะส่องดูแฮร์รี่ เธอกลับส่องไปทางผู้ชมอย่างร้อนรน เธอทำอะไรน่ะ รอนถามงึมงำ ใบหน้าเปลี่ยนเป็นสีเทา ฉันรู้แล้ว เฮอร์ไมโอนี่ตอบเสียงหอบๆ สเนปไง ดูสิ รอนคว้ากล้องส่องทางไกลมาดู สเนปนั่งอยู่ตรงกลางอัฒจันทร์ตรงข้ามกับพวกเขา กำลังจ้องตาไม่กระพริบไปที่แฮร์รี่ และท่องบ่นอะไรงุมงำไม่หยุดปาก เขากำลังทำอะไรอยู่ เขากำลังสาบไม้กวาด เฮอร์ไมโอนี่บอก แล้วเราจะทำยังไงกันดี ไว้เป็นหน้าที่ฉันเอง ก่อนที่รอนจะพูดอะไร เฮอร์ไมโอนี่ก็หายตัวไปแล้ว รอนส่องกล้องดูแฮร์รี่ ไม้กวาดของเขาสั่นอย่างรุนแรง แฮร์รี่แทบจะใช้มือเกาะไม้กวาดไว้อย่างนั้นต่อไปไม่ได้นานแล้ว ผู้ชมทั้งหมดลุกขึ้นยืนจ้องไปทางทิศนั้น สีหน้าตกใจ ขณะที่พี่น้องวีสลีย์บินขึ้นไปและพยายามดึงแฮร์รี่ให้ขึ้นมานั่งบนไม้กวาดของพวกเขาคนใดคนหนึ่ง แต่ไม่สำเร็จ เพราะทุกครั้งที่พวกเขาเข้าไปใกล้ๆแฮร์รี่ ไม้กวาดจะกระโดดสูงลอยขึ้น พวกเขาจึงตัดสินใจลอยต่ำลงแล้วบินวนอยู่ใต้แฮร์รี่แทน เห็นได้ชัดว่าจะคอยช่วยรับแฮร์รี่ไว้ถ้าเขาตกลงมา ระหว่างนั้นมาคัส ฟินช์จับลูกควอฟเฟิลได้ และส่งลูกเข้าประตูทำแต้มได้ถึง5ครั้งโดยไม่มีใครสังเกตเห็น เร็วเข้าเฮอร์ไมโอนี่ รอนพึมพำอย่างอับจนหนทาง เฮอร์ไมโอนี่บุกตะลุยขึ้นไปบนอัฒจันทร์ที่สเนปยืนอยู่ และกำลังวิ่งไปตามแถวข้างหลังเขา เธอไม่แม้แต่จะหยุดบอกขอโทษเมื่อวิ่งชนศีรษะของศาสตราจารย์ควีเรลจนเขาคะมำลงไปแถวหน้า เมื่อถึงที่สเนปยืน เธอหมอบลงดึงไม้กายสิทธิ์ออกมาแล้วกระซิบคาถาที่เลือกอย่างดีแล้ว 2-3 คำ เปลวไฟสีเงินสดใสพุ่งออกมาจากปลายไม้ไปติดชายเสื้อคลุมของสเนป บางทีอาจจะนานสัก30วินาที กว่าสเนปจะรู้ตัวว่าเขากำลังลุกเป็นไฟ เสียงร้องลั่นของสเนปบอกให้เฮอร์ไมโอนี่รู้ว่าเธอทำสำเร็จแล้ว เธอช้อนไฟออกมาจากสเนปกลับมาใส่ในขวดแก้วแล้วหย่อนลงในกระเป๋า ก่อนจะรีบตะเกียกตะกายออกมา สเนปไม่มีวันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพียงแค่นี้ก็พอแล้ว บนท้องฟ้าแฮร์รี่สามารถปีนกลับเข้าไปนั่งคร่อมบนไม้กวาดของเขาได้ในทันทีทันใด เนวิล ดูได้แล้ว รอนบอก เนวิลซบหน้าร้องไห้อยู่กับเสื้อคลุมของแฮกริดตลอดช่วงเวลา5นาทีที่ผ่านมา แฮร์รี่บินถลาลงสู่พื้นอย่างรวดเร็ว คนดูเห็นเขายกมือปิดปากแน่น เหมือนจะอาเจียน เขาลงแตะพื้นพร้อมกันทั้งมือและเท้าแล้วไอออกมา วัตถุสีทองหล่นลงมาใส่มือ ฉันได้สนิชแล้ว เขาตะโกนโบกลูกสนิชเหนือหัว แล้วการแข่งขันก็ยุติลงท่ามกลางความสับสนงุนงง เขาไม่ได้จับสนิช เขาเกือบกลืนมันแล้ว ฟินช์ยังตะโกนประท้วงอยู่10 นาทีหลังจากนั้น แต่ไม่ได้ทำให้อะไรเกิดขึ้น แฮร์รี่ไม่ได้ทำผิดกติกา และลีจอร์แดนก็ตะโกนประกาศผลการแข่งขันไปเรื่อยๆอย่างมีความสุขว่ากริฟฟินดอร์ชนะด้วยคะแนน 170 ต่อ 60 ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันนัดแรกกริฟฟินดอร์พบสลิธีรินนะคะ ส่วนนัดอื่นๆเนี่ยในหนังสือจะไม่ได้อธิบายรายละเอียดมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีแค่นัดนี้นะคะที่อธิบายอย่างละเอียดนะคะ ส่วนนัดต่อไปก็มาติดตามชมในคลิปต่อๆไปกันนะคะ